ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
จั๊ดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราว่ากันในเรื่องของเรารักกันมาตรา 33 นะครับคุณผู้ชมครับอ้าวหลังจากที่เปิดให้ลงทะเบียนกันไปตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเอาวันเลยก็คือวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเราเปิดให้ลงทะเบียนกันแล้วผมขอเอาไทม์ไลน์ขึ้นมาก่อนนะฮะเพื่อที่จะทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมว่าไทม์ไลน์จะเป็นแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมดูไปพร้อมกับผมนะครับลงทะเบียนตั้งแต่ 21 กุมภาพันธ์ประกันตนมาตรา 33 นะปิดลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ 7 มีนาคม แล้วระหว่างนั้นเขาก็ขอตรวจสอบข้อมูลคัดกรองข้อมูลกันว่าที่ยื่นไปนั้นใครเข้าข่ายแล้วจะได้ตังไปใช้ 4,000 บาทนะครับอ่ะวันนี้ 15 มีนาคมตรงกลางจอโทรทัศน์เลยครับ เริ่มยืนยันตัวตนประกาศผลการลงทะเบียนและเริ่มทบทวนสิทธิ์หมายความว่าอะไรวันนี้คือวันประกาศผลลงทะเบียนฮะ ใครก็ตามที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ 21 เขาจะประกาศว่าคุณได้หรือไม่ได้ ใครที่ได้ก็เตรียมตัวใช้ตังกันได้งวดแรกไม่ใช้ได้วันนี้แล้วจ่ายได้เลยวันนี้นะครับไปจ่ายตังกันงวดแรก 1,000 บาทคือวันที่ 22 มีนาคมแต่ประกาศให้ท่านทราบก่อนว่าท่านได้แล้วนะวันนี้ ส่วนใครไม่ได้ ก็ ดูข้างบนตัวเลข 15คุณเริ่มทบทวนสิทธิ์ใหม่ คุณสงสัยว่าทำไมคุณไม่ได้ให้คุณทบทวนสิทธิ์เข้าไปใหม่ครับเผื่อว่ารอบที่2เขาจะให้ท่าน แล้วถ้าท่านได้แล้วท่านอย่าลืมนะใครที่ได้ผ่านสิทธิ์โครงการเรารักกันการจ่ายสตุ้งสตังการซื้อสินค้าและบริการจะใช้ผ่าน เป๋าตังเท่านั้น เป๋าตังเท่านั้นท่านอย่าลืมไปยืนยันตัวตนในเป๋าตังครับ อ้าวคราวนี้ผ่านไป จนถึงวันที่ 22 มีนาคมคุณผู้ชมนะครับ 22 มีนาคมคือวันโอนวันแรกเอาคราวนี้เดี๋ยวเราหยุดสต็อปไว้ตรงนี้ก่อนไอ้เรื่องของการใช้ตังค์เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรามาว่ากันที่ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้คืออะไร บางคนในหน้าจอโทรศัพท์มือถือมันจะขึ้นมาโอ้หลายแบบมากวันนี้ผมขอยกตัวอย่างสัก2แบบแบบแรกดำเนินการไม่สำเร็จ ตรวจสอบแล้วไม่พบเลขบัตรประชาชนนี้หากท่านเคยลงทะเบียนแล้วโปรดตรวจสอบสถานะบัตรประชาชนกับหน่วยงานรัฐผู้ออกบัตรก่อนทบทวนสิทธิ์ ถ้าคุณเจอแบบนี้วิธีการที่แนะนำครับทางการแนะนำว่าให้ไปติดต่อหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่ออกบัตรประจำตัวประชาชนให้ท่านนั่นก็คือบรรดาสำนักงานเขตที่ว่าการอำเภอทั้งหลายกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละเป็นเจ้าภาพไปตรวจสอบฮะแล้วจากนั้นค่อยกลับมาตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งแต่เขาก็ตั้งข้อสงสัยกันว่ามันเป็นไปได้หรือยังไงที่จะไม่พบเลขบัตรประชาชนนี้ หากเคยลงทะเบียนมาแล้วให้ไปตรวจสอบสถานะของบัตรประชาชน อ่ะโอเคยังไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะครับสำหรับเรื่องนี้เราไปว่ากันต่อที่แบบที่2ฮะ บางคนนั้นขึ้นสถานะมาแบบนี้ครับ สถานะที่ขึ้นมาคือรายละเอียดการรับสิทธิ์อยู่ระหว่างการตรวจสอบ วิธีการที่แนะนำขึ้นมาแล้วด้านล่างขนาดเล็กมากผมอ่านให้ฟังนะอ่านให้ฟังคือ แม้ว่าจะมีบางส่วนได้รับการยืนยันสิทธิ์แล้วในวันนี้แต่ยังมีบางส่วนที่ ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการยืนยันตัวตน ซึ่งระยะเวลาตรงนี้จะต้องรออีก10วันดังนั้นวันนี้โทรศัพท์มือถือใครก็ตามหรือเว็บไซต์ใครก็ตามข้อความแบบนี้เด้งขึ้นมาขอให้ท่านรอเวลาอีก10วัน ขอให้ท่านรอเวลาอีก10วันแล้วท่านค่อยกลับไปเช็คสถานะใหม่ของท่านได้ในเว็บไซต์ อ่ะไม่งงนะครับคุณผู้ชม อ้าวคราวนี้เรามากันต่อทบทวนสิทธิ์กันหน่อยนะครับทบทวนสิทธิ์มาตรา33เรารักกันอันนี้เป็นเรื่องของกลุ่มผู้ที่ ได้รับการยืนยันว่าท่านไม่ผ่าน ถ้าท่านไม่ผ่านท่านต้องทบทวนสิทธิ์นะครับแล้ววันในการทบทวนสิทธิ์คือวันไหน วันนี้เลยฮะ วันนี้เลยนะครับวันนี้คือวันทบทวนสิทธิ์ครับกดทบทวนสิทธิ์วันนี้ได้ถึง28มีนาคม แล้วก็ไปตรวจสอบสถานะของท่านอีกทีในวันที่5เมษายนถึง31พฤษภาคมครับ นี่ฮะ ถ้าท่านยืนยันตัวตนระหว่างวันที่5ถึง11เมษายนรับเงิน12เมษายน 4,000 บาท ถ้าท่านยืนยันตัวตน12เมษายนถึง31พฤษภาคมท่านรับเงินในวันนั้นเลย 4,000 บาทอ่ะคราวนี้ผมมาพูดถึงเรื่องของการรับเงินบ้าง นะรับเงินตรงนี้อาจจะไม่ละเอียดผมขยายความให้ละเอียดเลยนะครับ การรับเงินวันไหนอ้าวดูกราฟไปพร้อมกันครับคุณผู้ชมครับการปรับเวลาการโอนเงินให้กับกลุ่มคนที่ลงทะเบียนเรารักกัน อ้าวดูฮะ นี่กราฟนี้ขึ้นมาแล้วมีกลุ่มที่1กลุ่มที่2และกลุ่มที่3นะฮะ กลุ่มที่1ก็คือกดใช้งานและยืนยันตัวตนกลุ่มที่2คือกดใช้งานและยืนยันตัวตนกดใช้งานและยืนยันตัวตนใน3ช่วงเวลา ถ้าสมมติซูมได้เนี่ยจะซูมด้านล่างขึ้นมาจะเป็นประโยชน์มากเอาเฉพาะด้านล่างขึ้นมานะฮะ ดูนะฮะวันที่15ถึง21มีนาคมมาดูนะฮะ ขอขึ้นภาพเต็มมาก็ได้นะครับคุณผู้ชมจะได้อ่านไปพร้อมกันนะครับ นี่ชัดเจน คุณผู้ชมอ่านหน้าจอไปพร้อมกับผมตรงนี้เอาซ้ายล่างก่อน ซ้ายล่างคือในกรอบวันที่15ถึง21มีนาคมครับ คุณจะได้รับเงินตั้งแต่วันที่22มีนาคมเป็นต้นไป ไม่ใช่รับเงินวันนี้พร้อมกับการได้รับสิทธิ์นะผมย้ำนะครับเดี๋ยวบางคนไปโวยวายบางคนเดี๋ยวหน้าแหกนะฮะเฮ้ยวันนี้จะรับสิทธิ์แล้วเว้ยไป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 ใช้เงินกันยังใช้ไม่ได้นะครับเงินยังไม่เข้าฮะ เขาแค่ยืนยันว่าท่านได้สิทธิ์แต่เงินจะเข้าคือวันที่22มีนางวดแรก 1,000 บาท29 มีนางวดที่2อีก 1,000 5 เมษายนงวดที่3อีก 1,000 และ12 เมษายนครั้งที่4ก็กลายเป็น 4,000 เช่นเดียวกันกับกลุ่มที่ได้รับการยืนยันตัวตนในวันที่22 มีนาถึง 11 เมษา ท่านจะได้งวดแรก 22 มีนา งวดที่ 2 29 มีนา งวดที่ 3 5 เมษาและงวดที่ 4 คือ 12 เมษาจะมีผิดแผกแตกต่างไปอย่างเดียวเลยครับคือกลุ่มสุดท้าย กลุ่มที่ได้รับการยืนยันท้ายสุดคือทบทวนสิทธิ์แล้วเพิ่งได้ 12 เมษาถึง 31 พฤษภาคม ถ้าท่านได้รับการยืนยันตนในระหว่างวันนั้น ท่านจะได้ก้อนเดียวเลย 4,000 บาท ย้ำนะฮะ กลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่ 2 จะได้งวดละ 1,000 บาท 4 งวด แต่กลุ่มที่ 3 คุณจะได้งวดเดียวเลย แล้วคุณได้ 4,000 บาทไปเลย และผมย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าไม่ว่าท่านจะได้เงินเป็นงวดหรือได้ก้อนเดียวท่านมีสิทธิ์ใช้เงินถึงแค่วันที่ 31 พฤษภาคม พอวันที่ 31 พฤษภาคมปั๊บท่านยังเหลือเงินอยู่แล้วท่านไม่ใช้วันรุ่งขึ้นมันจะสลายหายวับไปกับตาคลังจะเก็บคืน ดังนั้นได้เงินเท่าไหร่ใช้ให้หมดก่อนวันที่ 31 พฤษภาคมนี่คือมาตรา 33 โครงการเรารักกัน วันนี้วันแรกที่ยืนยันตัวตนผมสรุปอีกครั้งถ้าได้รับการยืนยันแล้วผมดีใจด้วยและขอให้มีความสุขกับการใช้เงินนะฮะแต่จะใช้เงินได้วันแรกคือ 22 มีนานะส่วนคนที่ไม่ได้ขอให้ท่านลงทะเบียนวันนี้เลย ทบทวนสิทธิ์ใหม่เผื่ออนาคตจะได้และถ้าได้ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้เงินไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม กาดอย่าตกนะบอกให้ เดี๋ยวรอบที่ 3 มาแล้วไม่มีให้แล้วนะ จะไม่มีเงินให้กับโครงการไหนแล้วนะครับผมบอกให้นะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โลกเกี่ยวกับโควิด -19 มันมีบางประเทศกลับมาติดรอบที่ 3 แล้วผมก็กลัวใจเหลือเกินทั้งหมดคือจั๊ดซัดทุกความจริงฮะ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ